ดี้นิติพงษ์ไม่เข้าใจ ทำไมรองประธานสภาต้องบินดูงานสิงคโปร์ ซัดไม่อยากให้ราคาน้อง ดี้นิติพงษ์ไม่เข้าใจ ทำไมรองประธานสภาต้องบินดูงานสิงคโปร์ ซัดไม่อยากให้ราคาน้องเลย แต่อย่าใช้เงินทองของชาวบ้านแบบนี้ กลายเป็นประเด็นขึ้นมาสำหรับทริปดูงานของนายปฏิพันธ์สันติพาดา หรือหมออ๋อง รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ที่พาสสก้าวไกลและเพื่อไทยบินไปดูงานยังประเทศสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน เมื่อต้องใช้งบประมาณ หนึ่งล้านสามแสนบาท ก่อนหมออ๋องจะออกมาชี้แจงยืนยันทุกอย่างโปร่งใส และทำตามระเบียบ ก่อนตามมาด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ล่าสุดนักแต่งเพลงชื่อดังดี้นิติพงษ์ห่อนาค โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นนี้ว่า ท่านประธานที่เคารพ หรือหมายถึงรองประธานที่ทำหน้าที่ประธานก็ได้ ด้วยความเคารพนะครับ พร้อมด้วยวลีบอกว่า ด้วยความเคารพ คือโปรดเตรียมรับความเคารพหนักๆ ไม่มีอะไรที่เข้าใจได้เลยว่า ทำไมจะต้องไปดูงานอะไรแบบนี้ที่สิงคโปร์ คือน้องจะกวนตีนประเทศก็ได้ แต่อย่าใช้เงินทองของชาวบ้านแบบนี้ ไม่ชอบนักการเมืองรุ่นเก่าที่ทำแบบนี้ ไม่ชอบข้าราชการสติเก่าที่ทำแบบนี้ พี่ก็ไม่ชอบว่ะ ไม่อยากให้ราคาน้องเลย แต่น้องเสือกมามีตำแหน่งบ้าบอนี่ เอาเหอะ พูดไปก็เท่านั้น ด้วยความเคารพ นอกจากนี้ยังโพสต์อีกว่าสิงคโปร์ควรมาดูรัฐสภาไทยมากกว่า ว่าคุณภาพสสในระดับนี้ ทำไมถึงมีสถานประชุมอันสัมปายามะมหึมาใหม่เอี่ยมได้เพียงนี้ แฮชแท็ก คนเสียภาษีมีไว้ทำตาปริบๆ